Huntress นักล่าสาวสุดแซ่บที่ใช้มารยาหญิงหลอกล่อหนุ่มไร้หน้าให้มาช่วยงานแบบไม่ทันรู้ตัว Huntress แอบลอบสังหารแมนดากอล่ามาเฟียที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอแต่พลาดท่าเจอแค่หมอนกองโต แถมยังถูกวาร์ปขึ้น Watchtower โดยจอห์นโจนที่โกรธจัดเพราะเธอฝ่าฝืนคำสั่งทำตัวเป็นศาลเตี้ย เขาไล่เธอออกจาก Justice League ทันที ขณะเก็บของ Huntress ไปเจอ The Question ที่กำลังหมกมุ่นกับแผนของ Lex Luthor เธอเลยใช้เสน่ห์หลอกล่อให้เขาช่วยตามหาแมนดากอล่าแลกกับข้อมูลลับที่เธอไม่มีจริงแมนดากอล่าถูกคุ้มกันโดยกรีนแอโร่และแบล็คแคนารีก่อนจะไปขึ้นศาลแต่ดันกวนประสาทจนแคนารีเผลอซัดหมัดเข้าใส่แคนารีกับแอโร่เลยถูกแยกให้ออกไปเฝ้าข้างนอกแมนดากอล่าเลยใช้โอกาสนี้หนีไป Huntress กับเควสชั่นตามมาหา จนเปิดศึกกับแอโร่และแคนารีสุดท้าย Huntress พลาดท่าให้แคนารีส่วนเควสชั่นก็โดนแอโร่จัดการเรียบร้อย แล้วทั้งหมดก็พบว่าแมนดากอล่าเผ่นไปนานแล้ว แต่พวกเขาก็ได้เบาะแสว่าต้องไปที่ท่าเรือที่ท่าเรือแมนดากอล่ากำลังจะหนีไปกับลูกชายที่เขาตามหามานานทำให้ Huntress เริ่มลังเลที่จะลงมือฆ่าเพราะสงสารเด็กเลยใช้เครนทุบเขาจนสลบแทน และส่งให้เจ้าหน้าที่จับตัวไป หลังจบเรื่องเควสชั่นยอมรับว่าเขารู้มาตลอดว่า Huntress ไม่มีข้อมูลของลูเทอร์ แต่ก็ช่วยเพราะฉันชอบเธอ Huntress ไม่พูดมาก จัดการจูบเขาหนักๆแทนคำขอบคุณ แบบนี้งานต่อไปให้ไปเสี่ยงตายแค่ไหนก็ยอม